สวัสดีครับ วันนี้ผมรองเดี่ยวนะครับ จากช่องตาโขนเร็คคอร์ด วันนี้เราก็ มาสำรวจราคาควายกันนะครับ ที่ตลาดนัดโคกระบือนะครับ อำเภอนครไทย นะอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกครับ ตลาดนัดแห่งนี้ก็จะมีทุกวันพฤหัสนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัวนะครับ ควายก็จะมีไม่ไม่ไม่เยอะมากนะครับ ก็จะมีปะปาย วันนี้ผมก็จะมา เน้นที่ควายนะครับ ช่องเราก็จะเน้นที่ควายนะครับ เราไปเช็คราคาไปดูราคานะครับว่า ตลาดนัดแห่งนี้ราคาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นควายของคุณตาตายังครับ
ตาฮืด
ตาตานี่ก็
ตาฮืด
ตาฮืด ตาฮืดข้อเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สองหกหนึ่งหนึ่ง
สองหกหนึ่งหนึ่ง
เก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ด
ครับ
ครับเอาไปเบิ้งตัวแรกกันนะครับเนาะ ควายตูเนาะตา
บันบันขาย
ครับอันนี้นะครับควายของคุณตาชุดแรก หนึ่งหมื่น สามพันกับห้าร้อยครับ อันนี้ครับ เป็นตัวผู้ครับควายตัวผู้ เบอร์โทรคุณตาก็แจ้งไปแล้วนะครับแล้วผมลงไว้ใต้คลิป สนใจก็โทรมา ครับ นี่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  เขาจะออกตู้ตู้หน่อยนะตู้ควายตู้ควายตู้ สวยงามอยู่ครับสวยงามอยู่ พ้นทวนกินหญ้าดี น่าซื้อ ไม่แพง หนึ่งหมื่น สามพันกับห้าร้อยครับไม่แพงไม่แพง พอซื้อครับพอซื้อพอซื้อพอเอาไปขายต่อได้ นะครับ ตัวแรกครับเราไปดูตัวที่สอง อ่ะตัวนี้ครับ ตัวนี้แหละครับ เปิดไว้ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ ความสูงก็ไม่ถึง ประมาณเกือบร้อยยี่สิบเนี่ยไม่ถึงร้อยยี่สิบนะครับทั้งสองตัวเลยตัวแรกก็เหมือนกันครับ ความสูงใกล้เคียงกัน ตอนแรกจะสูงกว่านิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ไม่ไม่ถึงร้อยยี่สิบนะครับร้อยสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละครับ ประมาณนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกับห้าร้อยตัวนี้ ถูกกว่าตัวแรก เอาถ่ายข้างหน้าให้ดู ชัดเจนเลย ดูด้านข้างหน่อย อ่ะอันนี้ด้านข้าง สีจะเข้มๆหน่อยครับตอนนี้สีจะเข้มๆหน่อย ดูด้านหลังอ่ะดูด้านหลังก็ได้ เป็นควายตัวผู้นะครับทั้งสองตัว โอเคมีสองตัว ตอนนี้หมื่น หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง ก็คือตัวนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน กับห้าร้อยครับโอเคชุดแรกเดี๋ยวไปดูชุดที่สองกัน
หมื่นสี่ห้าร้อยเมียนั้นนะ
ครับเอาเราไปดู
ลูกพร้อมเมียพร้อม
ไปดูชุดที่สองกันนะครับ
ลูกอย่างเดียวเอาเก้าพัน
ควาย เป็นควายของข้องน้ายังครับน้ายังครับ
ห้องไม่ปล่อย
แม่ปอย แม่ปอยห้องข้อเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์สี่สี่
ศูนย์สี่สี่
ศูนย์ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ศูนย์ห้าสามครับ อันนี้แม่ลูกครับลูกสวย
ลูกสวย
ครับ เปิดไปเท่าไหร่ก่อนนี่นะ
เมียนั้นนะเนาะ
ครับแม่นะแม่ลูกที่สวยนะงามๆนะ
อ่าสามหมื่นพันห้า
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับเอาโทรมาสอบถามกับอ่า
ไม่ปล่อยได้เลย
แม่ปล่อยได้เลยครับ อันนี้ครับชุดแรก เดี๋ยวเข้าไปดูกันก่อนไปดูใกล้ๆเอาชุดนี้ก่อนไปดูใกล้ๆกันครับ ลูกเขานะครับ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แม่ลูก โอ้ลูกสวยครับลูกสวยน้ำนมแม่เขาดีครับเนี่ย สวยมาก นี่นี่นี่ ลูกตัวผู้สวย โอ้สมบูรณ์ดีครับสมบูรณ์ดี นี่ครับอ่ะให้ดูลูกก่อน หาหากินหญ้าหากินหญ้า อ่ะดูท้าย เอาน่าสนใจครับเอานี่ลูกครับเอาไปดูแม่ ไปดูแม่เขา อันนี้แม่เขาครับสูงประมาณร้อยยี่สิบ เจ็ดยี่แปดนี่แหละครับ ไม่ถึงร้อยสามสิบ ครับไม่ถึงร้อยสามสิบ อ่ะลูกมาละ ครับก็เปิดไว้ไม่แพงครับ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แม่เขาก็ท้องด้วยนะครับท้องด้วยอ่า แม่ปล่อยท้องจักเดือนแล้ว ประมาณ โอ้ท้องประมาณสี่ห้าเดือนแล้วครับเนี่ย เอาซื้อสองได้สามครับซื้อสองได้สาม มาสวยอยู่ ถ่ายให้ดูใกล้ๆนี่ ข้างๆ เขาสวยเขาสวย ครับ อ้าวสรุปครับตอนนี้หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสนใจก็โทรมาครับแม่ลูกลูกก็สองรู้สูงร้อยสิบกว่าแต่ลูกสวย ครับโดยเฉพาะลูกเขาสวยมาก เอาไปเลี้ยงนี่โอ้ดีเลยน้ำนมแม่เขาดีครับตัวนี้ อ่ะโอเคครับไปดูชุดต่อไป ชุดของแม่ปอยอีกชุดหนึ่งนะครับอันนี้ แม่ลูกเหมือนกันครับลูกก็เป็นลูกผู้ ครับ แม่ก็สูงประมาณร้อยสามสิบนี่แหละครับประมาณร้อยสามสิบกว่าๆ ครับ อันนี้ นะครับ สองหมื่นแปดพันกับห้าร้อย ครับโคมนี้ แต่แม่ตัวนี้จะสูงโย่งยาวกว่าครับ อ่า และหางโอ้ โอ้โดยเฉพาะหางครับหางสวยมากครับหาง หน้าตาอ่าเดี๋ยวให้ดูหางครับผมจะให้ดูหาง เป็นควายงามเลยหาง ยาวโอ้นุ่นครับ อู้ อย่างกับควายมูล่านะครับหางยาวดีครับ ครับ สองหมื่นแปดพันกับห้าร้อย ครับแม่ลูกได้แม่กับลูกไปด้วยครับ ตรงนี้น่าจะท้องว่างเนาะ
จะท้องมาแล้วเหมือนกัน
โอ้ท้อง แต่อ๋อท้องเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ว่าท้องกี่เดือนเนาะ ครับ อืม ครับครับมันจะถ้าท้องก็จะมาประมาณสองสามเดือนเนี่ยมั้ง ครับประมาณนี้ครับเอาไปดูลูกเขา ลูกเขาใส่เมาส์อยู่ นี่ครับลูกเขา อ่ะ ครับถ้าใครจะแยกอะไรก็โทรมาถามสอบถามกับ แม่ปอยได้เลยครับเบอร์โทรผมลงมาให้ใต้คลิปแล้ว นี่ลูกเขา
แล้วลูกอ้วนๆนั่นไม่หมา
อืม แล้วก็นี่แม่อีกครั้งหนึ่งเอาให้ชัดเจนหน่อย
แน่ลูกมันตัวอ้วนๆวิ่งไปเนี่ย
ครับ ครับ สวย ไม่ถึงสามหมื่นโดยเฉพาะ แข้งขาสูง หางสวยหางเป็นควายงาม หางนี่เป็นควายงามหายากนะครับควายรุ่นนี้แล้วหางขนาดนี้สวยมากเลย อ่าโอเคครับสนใจก็โทรมาที่ เบอร์ของแม่ปอยผมลงไว้ใต้คลิป นะครับไปดูชุดต่อไปครับมาดูอีกโคมหนึ่งนะครับของแม่ปอย โคมนี้เปิดไม่แพงครับ แม่ก็สูงประมาณร้อยสามสิบกว่าๆนี่แหละครับเหมือนกันสามสิบเอ็ด สามสิบสองนี่แหละนี่นี่นี่แม่เขา อ่า เป็น มีลูกด้วยลูกตัวแรก อ่ามีลูกตัวแรกครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นลูกตัวเมีย อ่าเป็นลูกตัวเมียครับตัวนี้เป็นลูกตัวเมีย นี่ครับลูกเขา อ่ะให้ซูมให้ดูลูกก่อน อันนี้แม่ แม่เขา สูงนะครับตัวนี้สูงนะ ใส่น้ำเลี้ยงดีๆนะอ้วนเนี่ยได้กำไรเลย เปิดไม่แพงครับชุดนี้ นะชุดแม่ลูก เปิดไปที่ยี่สิบห้า สองหมื่น กับห้าพัน นะครับไม่มีห้าร้อยครับอันนี้ สองหมื่นกับห้าพัน อ่ะนี่ครับแม่เขา สวยอยู่ครับสวยอยู่ หน้าตาอ่าตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้เปิดไปละ อ่ะนี่ครับแม่เขา ลูกไปไกลแล้วครับลูกไปไกลแล้วถ่ายให้ดูแล้วครับ โอเค ครับมีอยู่ สามชุดนี้นะครับของแม่ปอย ถ้าใครสนใจก็โทรมาครับโทรมาสอบถามโทรมาต่อรองได้กับแม่ปอยครับโอเคครับ อ่าครับอันนี้ก็เป็นของแม่ปอยครับ สูงตัวกลางสูงที่สุดนะครับตัวนี้ก็เอาแล้วแต่ครับเลือกเอาราคาเดียวกัน อ่าสูงร้อยยี่สิบกว่า เอาดูครับ ตัวละหมื่นหกครับ ตัวนี้ก็หมื่นหก นี่ครับตัวนี้ หมื่นหก ตัวกลางตัวสูงกว่าเพื่อนแต่จะพร้อมหน่อย ก็หมื่นหก ครับตัวนี้หมื่นหก อ่ะ อันนี้นี่นี่ครับนี่ เท่ากันหมดเลย ตัว นี้ก็หมื่นหก หนึ่งหมื่นหกพันราคาเดียวกัน เล็กใหญ่เลือกเอานะครับโทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับแม่ปอยเอง ครับ เอานี่เป็นควายของคุณตาตินนะครับคุณตาตินขอเบอร์โทรหนะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามแปดสอง
สามแปดสอง
หนึ่งหกสองสอง
หนึ่งหกสองสองครับควายตาติน ตัวละหมื่นสองทั้งหมดครับเอาเดี๋ยวไปดูกันทีละตัว เอาครับอันนี้ครับ สูงประมาณร้อยสิบกว่าๆครับไม่ถึงร้อยยี่สิบ ตัวละ หมื่นสอง ร้องใหญ่เลยตัวละหมื่นสองพันครับ ควายของคุณตาราคาเดียวกันหมดครับอันนี้ตัวแรก อีกตัวครับมาดูตัวต่อไปตัวที่สอง ตัวที่สองครับอันนี้ก็ราคาเดียวกันครับเนี่ย หนึ่งหมื่นกับ สองพันแต่ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่กว่าตัวแรกแต่ว่าก็ราคาเดียวกันนะครับเลือกเอาอ่ะนี่ โอ้สวย มันเป็นโคลนเป็นขี้ตมครับก็เลยไม่ได้เอาลงไกลรถนี่นี่นี่ครับนี่ เอาหางก็สวย สูงร้อยอันนี้น่าจะถึงร้อยยี่สิบแล้วครับตัวนี้นะ เอาเลือกเอาครับว่าจะเอาตัวไหน หมื่นสองเหมือนกัน อ่ะอยู่ในรถครับอันนี้อยู่ในรถ เพราะว่ามันเป็นโคลนเยอะมากครับวันนี้ไม่ได้คุณตาไม่ได้เอาลงรถครับ อันนี้ก็หมื่นสองทุกตัวในรถหมื่นสองหมด นะจะอ่าให้ดูได้ประมาณนี้สามตัว อยู่ข้างในมันดูไม่ค่อยได้ครับมันเยอะอยู่ครับแต่ราคาเดียวกันหมดครับเนี่ย นี่
มันต้องเลือกได้ในรถ
เลือกได้ในรถครับเอา ถ้ายังไงก็โทรมาสอบถามคุณตา นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรผมลงไว้ใต้คลิป เยอะอยู่ครับเยอะอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวครับ แต่อยู่ในรถมันถ่ายได้ไม่เยอะครับมันแคบ ก็ประมาณนี้ถ้ายังไงก็โทรมา
สมบูรณ์ส่งเรียกเอา
สอบถามกับคุณตาครับให้คุณตาส่งรูปให้ดู add ไลน์กัน นี้ก็เป็นควายของน้องอะไรนะครับ
น้องเท่ครับ
น้องเท่นะครับอ่าน้องเท่ผมขอเบอร์โทรไว้หน่อยครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ด
ศูนย์เก้าแปดแปด
ศูนย์เก้าแปดแปด
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่ามีกี่ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าเป็นควายตัวเมียครับตัวเมีย ตัวนี้มีใบมีหลอดครบ ครับเป็นลูกของก้องฟ้าครับ สูงประมาณร้อยสิบหก ครับ ไปดูแข้งขา แข้งขาเนื้อหนังดีครับตัวนี้ ควายที่พัฒนานะเป็นควายที่ มีใบมีหลอดครบครับ นี่ครับ หนึ่งขาขาใหญ่อยู่นะครับขาใหญ่อยู่ ใช้ได้อยู่ ตรงนี้อยู่ในร่มอาจจะมืดนิดนึงนี่นี่นี่หน้าตาเขา ตาแต้มแก้มจ้ำอกอ่อง ถุงน่องขาว มะพร้าวก็มีครับอกมะพร้าว กำไรสี่ ข้าง ครบ สูงร้อยสิบหกเปิดไว้ที่ อ่าเท่าไหร่นะครับ
หมื่นแปด
หมื่นแปดครับอันนี้หมื่นแปด หนึ่งหมื่นแปดพันโทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับน้องเท่ได้ อ่านี้ตัวแรก นี่ตัวที่สองครับ ก็สูงประมาณร้อยหกร้อยเจ็ดเซนครับ ตัวเล็กกว่าตัวนั้นหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เปิดไว้หมื่นสาม ครับหนึ่งหมื่นกับสามพันครับตัวนี้ โอ้ตัวนี้น่าซื้อไปเลี้ยงครับสีสัน นะ แข้งขาดีเลยแข้งขาดีเลย นี่ครับนี่ครับอาจอาจจะถ่ายยากหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นโคลนเป็นไรแฉะนะครับ เห็นนั่น อ่ะ อ่ะตัวนี้นะครับตัวเล็กนะตัวเล็กเอาไหมคุณยาย บ่แพงนะนะคุณยาย หมื่นสาม มีใบมีรถครบ ลูกเก้าเจริญครับ สูงร้อยกว่าร้อยหกร้อยเจ็ดเซน ครับเป็นของควายของน้องเท่ครับเอา รายละเอียดยังไงจะส่งรูปส่งอะไรก็เดี๋ยว add ไลน์ กับน้องเท่แล้วก็ให้ส่งให้ดูครับถ้าใครสนใจก็โทรมา เบอร์โทรผมลงไว้ใต้คลิปครับ อันนี้ตัวที่สอง ตัวสุดท้ายครับตัวที่สามของน้องเท่ ตัวนี้ตัวโตนะครับตัวโตกว่าเพื่อนเลยในสามตัวแต่ว่าไม่มีใบไม่มีหลอดเปิดไว้ที่ อ่าหนึ่งหมื่นกับเจ็ดพัน นะครับเอาถูกถูกกว่าตัวแรกนะครับถูกกว่า อ่าลูกก้องฟ้านะตัวนี้ สูงใหญ่ยาว ครับ น่าซื้อครับน่าซื้อ นี่นี่นี่ใหญ่ยาวเลย ใหญ่กว่าเพื่อนเลยครับตัวนี้ แต่ว่าถูกกว่า ไม่มีใบไม่มีหลอดนะครับตัวนี้ไม่มี แต่ว่า หน้าตาแข้งขาแล้วก็ความยาวอะไรนี่เนื้อหนังอะไรก็ก็มีครับเยอะกว่าใหญ่กว่า น่าซื้อครับน่าซื้อ นี่ท้าย ท้ายก็เต็มอยู่ นี่ครับนี่ อาจจะถ่ายรายละเอียดได้ไม่เยอะครับก็ไงก็ โทรสอบถามแล้วก็ประสานมาที่น้องเท่นะครับตามเบอร์โทรที่ผมลงให้ครับผม เอาโอเคครับ ครับวันนี้มีของแถมปกติถ่ายแต่ควายวันนี้มีวัวแถมครับ อ่าเป็นวัวของคุณนะ
อ่าศักดิ์สิทธิ์
คุณน้าศักดิ์เนาะ
ศักดิ์สิทธิ์อ่า
น้าน้าศักดิ์สิทธิ์ครับ
อ่า
ผมขอเบอร์โทรไว้หน่อยครับ
อ่าศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามเก้าสี่
สามเก้าสี่
สองแปดเจ็ดห้า
สองแปดเจ็ดห้า
ครับโทรโทรมาเลยโทรมาเบอร์นี้เลยครับ
เอา เอาโทรมาเบอร์นี้เลยครับเอาซูมให้ดูก็ได้ครับเอาทีละตัวตัวนี้ก่อนเนี่ย
อ่าตัวนี้เอา เอาแปดพันห้า
แปดพันห้า
อ่า
เอาตัวนี้แปดพันห้า
อ่า
ครับเป็นวัวนะครับเป็นวัว
อ่า
แถมแถม อ่ะแล้วเอามาดูอีกทีละตัว ตัวนี้ครับตัวนี้
ตอนนี้อ้วนๆก็แปดพันห้า
อันนี้ก็แปดพันห้าราคาเดียวกัน
อ่า
ครับ
ที่ที่เอาก็แปดพันลงไปแปดพันห้าที่เอาก็แปดพัน
อืมครับต่อรองได้เนาะ
อ่าต่อรองได้เอาแปดพัน
อ่าครับผมอ่ะตัวนี้ตัวนี้นี่
ไอ้ตัวเดินมานี้เอา
ตัวเดินมานี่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 
เอาตัวนี้หมื่นสี่ห้าร้อย
หมื่นสี่ห้าร้อย
อ่าหมื่นสี่แม่นางแม่นาง
ครับ ครับแม่นาง
อ่าแม่นาง
ผมไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับตัวผู้ตัวเมียสูงเท่าไหร่เดี๋ยวให้โทรมาสอบถามกับอ่า
อ่า ศักดิ์สิทธิ์พี่ศักดิ์สิทธิ์
พี่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อ่า
ให้ โทรมาสอบถามมาเองเลยครับเอามาดูตัวแดงแดง
อ่า ตัวแดงตัวผู้ตัวนี้
ตัวแดงก็ตัวผู้
อ่าตัวนี้เอาหมื่นหกห้าร้อย
หมื่นหกห้าร้อย
อ่าโอ้
โอ้น่าสนน่าสนมีเยอะครับ
มีเยอะ
มาดูตัวจริงได้ที่ไหนนะครับเนี่ย
ได้ก็ที่ตลาดก็ได้หรือโทรไปที่บ้านหรือไปดูที่บ้านก็มี
โทรไปที่บ้านบ้านอะไรครับ
อยู่ตำบลสวนเมี่ยงอยู่โคกใหญ่สวนเมี่ยง
อยู่โคกใหญ่สวนเมี่ยง
ครับ
ถ้ายังไงถ้าสนใจก็โทรสอบถามกับเบอร์โทรของพี่
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อ่า
อ่ะ
ตัวตัวเมียแม่โคงไม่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 แม่โคง
อ่าแม่โคงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เออมีสามสี่ตัวเอาตัวละเก้าพันห้า
ตัวละเก้าพันห้าสามสี่ตัว
อ่า อ่า
ตัวท้ายนู่นล่ะ
ตัวเหมือนกัน
เหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวถ้าเอาหลายตัวลดให้อีก
เอาหลายตัวลดให้อีกเอา
มีสามตัวสี่ตัวอืม
โอเคครับ รายละเอียดประมาณนี้เนาะ
อ่าตัวนี้ก็ตัวผู้นี่เอาหกพันห้าเหมือนกัน
เดี๋ยว โอ้นี่นี่นี่
หมื่นหกพันห้าอ่าหมื่นหก
หมื่นหกพันห้านี่ตัวใหญ่
อ่า แต่ก็ลดได้นิดหน่อย
ลดได้นิดหน่อย
อ่า
สรุปก็คือใครสนใจนะครับเอา
อ่า
มีเยอะเลยทั้งหมดเลยครับ
มีเยอะมีตัวเราหกพันเจ็ดพัน
อื ม
เนี่ย
ครับแล้วก็มีควายด้วยตัวหนึ่งเนาะ
อ่าขวายก็ลองไว้ที่เอาก็เนี่ยหมื่นเอ่อหมื่นหกห้าร้อย
เอาลงไว้เลยลงไว้เลย หมื่นหกห้าร้อย
อ่าตัวผู้
อ่ามีควายตัวหนึ่งตัวผู้
อ่า
สูงร้อยยี่สิบกว่าครับ
อ่าประมาณนั้น
อ่ะ
คนอ้วน
อ่ะโอเคครับ
แล้วก็อ่าได้
เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็โทรมาเอาเพราะว่ามีเยอะมากถ่ายรายละเอียดให้ไม่หมดครับตัวนี้
อ่าแล้วก็มีแม่นาง หมื่นเอาหมื่นห้าเลยนะสวยๆยกคอสูงสูงอ่ะ
ครับครับอ่าเดี๋ยวให้โทรมาสอบถามเอาครับ
เออนั่นนั่นนั่นที่เดินไปนะนั่นโทรมาโทรมา
ครับ อ่ะ โทรมาครับอ่าโอเคครับน่าสนใจครับ
อืมได้มีเยอะ
โทรมาหาพี่ศักดิ์สิทธิ์ได้เลย
แล้วก็ราคาอยู่ที่บ้านก็ราคาประมาณห้าพันกว่านี่มีสิบกว่าตัว
โอ้
ห้าพันกว่าหกพันประมาณนั้นหลายไปเลือกเอา
ครับอยู่ที่บ้านก็มีห้าพันกว่าหกพันครับโทรมาครับโทรมาโอเคครับ เอาครับผมลองเดียวนะครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ดนะครับถ้าเป็น Facebook ก็ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยนะครับวันนี้ก็พามา ชมนะครับราคาควายของตลาดนัด โคกระบืออำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกครับโอเคครับวันนี้สวัสดีครับ